สวัสดีครับ
อ่าเช่นเคย
ดีมค่ะ
ก้อยค่ะ
โจ้ครับผม
แล้วทำอะไรคะพี่โจ้วันนี้
วันนี้เรามา react
แปลกตามาก
ใช่ วันนี้เรามา react สิ่งที่เพิ่งปล่อยมาไม่นาน ก็คือ trailer ของซีรีส์แห่งปีในปีที่แล้ว ไม่พูดถึงไม่ได้เลย ปีที่แล้วนี่คือ แปลรักฉันด้วยใจเธอนี่คือดังแบบไม่ไหว
เป็นกระแส มาก
ใช่ดังไม่ไหวนะซึ่งโอเค อ่า part แรก part หนึ่งนะฮะ ตอนเราคงไม่ได้ทำ react ย้อนหลังเนาะแต่ว่าเราดูหมดแล้ว เราดูกันหมดแล้วเดี๋ยว เราคงจะไปทำเริ่มทำ react ของ part ที่สองเลย ซึ่งมีกี่ตอนไม่รู้เหมือนกัน อาจจะห้าเหมือนกันหรือเปล่าไม่แน่ใจ trailer ความยาวประมาณเกือบเกือบสามนาที
มึงว่า
โอ้ยทะเลสวยจัง
เขาถ่ายสวยอยู่แล้วนะโอ้โหโผล่มาก็
โห
นม
เดี๋ยว
ไอ้ยะโอ้โห
ผมอยากเป็นนักแสดง
สดใส
จะทำเบื้องหน้าต้องรู้เบื้องหลัง
สดใสสไตล์เฟชชี่
ตั้งใจทำให้ดีที่สุด
โอ้ย
อืมละมุนมากแม่
อืม
ไม่ใช่เพื่อนแต่ว่าเป็นแฟนปะคะ
ไอ้ยะอ่าอ่าโอ้โหโอ้แสงสวยมาก
มึงก็ต้องมาอยู่กับกูด้วย เราสองคน
คุมโทนดีมาก
เราสองคนนะ
อ่าเป็นแสดง
กูกับมึงก็ต้องไปถึงจุดนั้นด้วยกันดิวะ
เอ๋เอาละเพลงเปลี่ยนละ
เนี่ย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 
ยังไงอะยังไงอะเราอะ
ไม่ชอบเลย
อ่ะ
อ้าว หนู
อย่าย้ายภาคเฉยทำไมล่ะ
ก็เหมือนกับว่าน้องมาเรียนแล้วน้องเริ่มเรียนไปแล้วเริ่มรู้ว่ามันไม่ใช่ทางอย่างนี้ป่ะ
การได้ทำละครเลย
แฟนมึงไม่มาอยู่ด้วยเหรอ มึงดูเหงาอ่ะ
ลองนึกย้อนกลับไปถึงประสบการณ์ของเรา ทั้งสองคนเคยมีแฟนใช่ไหม
อืมจึกไปหนึ่งเอายังไงอะเอายังไงอะคู่เนี้ย
เดี๋ยว
เฮ้ย
ยังไงอะ
มันเริ่มห่างกันไปเรื่อยๆอะกูกับมันตอนนี้ก็ไม่เหมือนตอนคบกันแรกๆแล้ววะ
อืม
โอ้ยมา
ทำไมทุกคนต้องเปลี่ยนไปแบบนี้ด้วยวะ
มีสมาธิหน่อย ลืมโมเอลไปซะ
อ้าว
หืม
เปลี่ยนไปแค่ไหนมึงรู้ตัววะได้จริงๆกูเป็นคนแบบเนี้ยมึงจะไม่ชอบกูแล้วงี้ปะ
กับโอเอ๋วอะดูแลกันให้ดีๆนะลูก
มึงรักกูปะ
เอาเอาทำไมต้องคิดอ่ะ
เอาอีกแล้วนะเอง
เฮ้ยทำไมไม่ตอบ
เองอีกนะ
ทำไมเองต้องคิดอ่ะ
เอาอีกแล้วนะ
เราสองคนไม่ใช่แฟน
เอาอีกแล้วใช่ไหม
เหมือนวันแรกที่เรารักกันแล้วนะ
เอา
อื
อีกแล้วนะ
ม เองไม่เคยแบบไม่เคยมั่นใจอะไรสักที
อยากทุบอ่ะ
ขอบัตรทุบหลังค่ะ
แปลรักฉันด้วยใจเธอ part สอง LINE ที วีเท่านั้นนะ ตอนใหม่ทุกวันพฤหัสบดีสองทุ่ม เริ่มยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมนี้
โอ้ยหวานได้แค่ต้นอะแค่ต้นจริง
เออ <laughs> เครียด
ๆแต่เมื่อกี้เห็น Happy Anniversary แสดงว่าก็ต้องคบกันสักพักแล้วปะ
จริงๆใช่ไหมเพราะว่าเขาเขาเขาคบกันเป็นแฟนตอนตอนตอนท้ายตอนท้ายของของของ
อืม น่าจะเป็นปี
part แรกถูกไหม
มปลาย
ตอนอ่าตอนจบม
ใช่ตอนที่
ตอ
ปลาย
ไปวิ่งไปวิ่งแก้บนอ่ะ
นมหก มหก
อ่าจบมปลายตอนจบมหกนี่แปลว่าจริงๆเรื่องก็ต้องดำเนินไปถึงจนขึ้นปีสอง
ใช่เพราะว่าไม่งั้นน่ะไม่งั้นจะมีการแบบว่าแสดงอะไรแบบนี้เห
ถูกไหม ไม่
Anniversary
รอ
เออไม่ใช่มันไม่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 ใช่ first
เพราะว่ามันมีการมันมีการแสดงด้วยนะ
มันเริ่มเข้าคลาสที่มันเป็นแบบ
ถ้า ใช่
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเข้าเรียนปีแรกมันไม่น่าจะมีอะไรที่ต้องแบบว่ามีการแสดงแสดงนู่นนั่นนี่ปะ
เออ ใช่ไหมเรียนปีเรียนเรียนปีแรกน่าจะแค่แบบว่าดูเรียนรวมๆก่อนใช่ไหมแล้วค่อยแยก
เพราะตอนแรกเขาอยู่อยู่คนละมหาวิทยาลัยด้วยป่ะ
ใช่
ใช่
ใช่เพราะตอนสอบเข้าได้
ใช่
เพราะว่าเขาสอบได้เข้า
คนละ
เพราะว่าเตะเตะสอบติดที่สองถูกไหมเป็นเป็นอีกที่หนึ่ง
ได้คนละที่
คนละมหาลัยกันเออ
อืมอืมอืมใช่ แต่ว่ามันคนละมหาลัยแต่มันมันที่จริงมันก็ไม่แปลกที่แบบว่าตอนแรกเราอยากเป็นอันนี้มากๆแต่บางบางอย่าง
อืมอืมอืม
มันมันเวลาเราไปเรียนเราไปเห็นอะไรลึกๆ
ใช่
แล้วเราลง
แล้วมันไม่ชอบมัน
ใช่
อืม
ได้ไง
ใช่
เออเพราะเราพอเราลงไปสัมผัสแล้วมันไม่ใช่ก็ได้ปกติเลย
ก็เรา อืมเรื่องปกติ เรื่องปกติแหละแต่ที่เขาว่าย้ายภาคย้ายภาคไม่ได้แปลว่าซิ่วถูกไหม แค่
อืม
แค่ย้ายย้ายย้ายภาคคืออยู่คณะเดิมปะแต่ว่าย้ายภาค
ไม่ได้ย้ายคณะไม่ได้คณะคณะเดิมแต่แค่ย้ายภาคน้องอาจจะพอไปเป็นแล้วน้องไม่ได้อยากเป็นนักแสดงไงตอนเนี้ยน้องอาจจะ
เหมือนย้าย อ่าอ่าอ่า
อยากเบื้องหลัง
อยากไปเป็นคน เบื้องหลังไปคนทำก็ได้เนี่ย
อาจจะอยากเป็นผู้กำกับหรือเป็น something ใช่ไหม
เออใช่ใช่
อ่าอ่าอ่า
บางทีน้องอาจจะแบบว่าไม่ได้เป็นตัวแสดงเองแต่แบบอยากไปเป็นแบบว่าทำละครอยากเป็นคนสร้างอย่างนี้หรือ
อืมอืม
อืม
เปล่า
อืม
แต่ทำไมหน้าหน้าเตะ คือต้องแบบว่าเฟลขนาดนั้นที่เขาบอกว่าเขาอยากจะย้ายภาคเพราะว่าเขาไม่ได้ออกจากคณะไง
ก็เป็นความ เป็นความฝันที่จะเป็นนักแสดงด้วยกันละมั้งอาจจะอย่างนั้น
อืม
อืม
เออเพราะว่าก็จาก
ไม่หรอกหนูว่า
เพราะว่ามันมีมันมีตอนที่แบบว่าอยากจะอยู่ในโปสเตอร์เดียวกัน
ลึกๆแต่อะเหมือนมีปม ตอนเด็กนะ
อืมอืม
มีปมเห็นเมื่อภาคเมื่อภาคแรกอะเมื่อเมื่อตอนหนึ่งอะก็เหมือนมีปมว่าพอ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 เพื่อนจะมาเป็นด้วยก็บอกเหมือนกับมองว่าเพื่อนว่าทำอะไรแป๊บเดียวชอบเดี๋ยวก็เลิกชอบอะไรไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
อืมอืมอืม
เออมันก็เลยเหมือนมีปมนิดนึงแล้วพอแบบว่ามองว่าเพื่อนเป็นคู่แข่งอีกตอนนั้น
เออ
พออ่ะตอนเนี้ยเราทำใจได้แล้วว่าเราจะไปอยู่ด้วยกันเราจะต้องเป็นนักแสดงด้วยกันเราจะนี่ด้วยกันอยู่ดีเพื่อนก็ปล่อยมือไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบอืม
อืม เพื่อนก็เปลี่ยนเปลี่ยนอีกแล้วคือเหมือนเหมือนแบบเลิกชอบอีกแล้วอะไรอย่างนี้หรือเปล่าใช่ไหม
เออ ใช่
แล้วที่แบบมีความฝันว่าจะขึ้นป้ายแบบขึ้นป้ายด้วยกันไง
โดยกัน
ใช่ไหม
อืม
อืม
มันก็จะไม่สำเร็จไง
แต่ก็ไม่ต้องขนาดนั้นไหมอะแต่สีผมสวยมาก
สีผม
ชอบ
ใช่ชอบสีผม
สวยมากจริง
สีผมดีสีผมดีมากแต่ชัดมากอะสีผมชัดมากแต่ว่าต้อง
แดงแบบ แต่งง งงงงไทม์ไลน์สีผมเหมือนกันนะ
ตัดกับแก้มชมพูน้องนะ
งงไทม์ไลน์สีผมเหมือนกันนะว่าสีผมนี่คือแบบว่ามีช่วงที่แดงแล้วช่วงไม่แดง
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปย้อนดูอีกรอบมาเอ้ยเสื้อเพิ่งเห็นเสื้อเสื้อตัวนี้
อ่าอ่า
นี่เสื้อตัวซีซั่นที่แล้วปะ เสื้อซันเซ็ตปะที่
ไม่มั่นใจ
โอ้เอ๋วใส่ คล้ายๆนะไม่รู้ใช่หรือเปล่า
เลื่อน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 
คล้ายๆลายกับกระเป๋าที่น้องหิ้วอ่ะ
อันนี้คือบอกว่าตอนเราอยู่ที่นั่นแปลว่าเนี้ยนี่คือช่วงก่อนไปว่าช่วง อี พี แรกๆของเรื่องเลยมั้งน่าจะก่อนที่จะไป
น่าจะช่วงเริ่มน่าจะช่วงเริ่มอีพีแรก
ใช่เพราะนี่ยังอยู่ภูเก็ตอยู่ไงอยู่ทะเลอยู่เลยอยู่ภูเก็ตอยู่
อ่า
ค่ะ
ว่ามันคงดีกว่าตอนนี้
คือพอเข้ากรุงเทพแล้วหัวเปลี่ยนสีเลยเนี่ยหรอ
<laughs>
<laughs> ไม่รู้เนี่ย
เอาก็ไม่ขนาดนั้นไหม
ไม่รู้ว่า ทำทำสีแดงนี่คือตอนไทม์ไลน์ไหนช่วง
เขาคงไม่ได้เรียงไทม์ไลน์ขนาดนั้นหรอกเขาเอาแค่
ช่วงใหม่ๆหรือเปล่า ใช่ไหม
moment แหละ
อันนี้ตอนแรกตัดมาเหมือนเหมือนแบบ
ไม่รู้อะ
อืม
เหมือนเพิ่งเพิ่งเข้ามาแล้วก็แบบยัง happy ยังรักกันอยู่นอน
เออเออเพราะมันยังอยู่ในช่วงรักกันอะ
ใช่ไหมนอนกอดกันนู่นนี่นั่น
อาจจะเป็นหัวแดงแค่ตอนตอนแรกตอนแรกไป
เออ
ผมอยากเป็นนักแสดง
อ่ะไม่แน่
นี่สองสองคนใหม่
ไม่แน่นะ
ฝีมือดีทั้งคู่สองคนเนี้ยก้อย
ก้อย อืมใช่
ก้อยกับผู้ชายชื่อนะ เล่นเก่งทั้งคู่เลย
นะเก่งมาก
อืม
แล้วก็มีโอบนิธิเข้ามาเป็น
ใช่
น่าจะเป็นคอนฟ lict ใหญ่ของเรื่องเลยดูทรงแล้วจาก trailer เมื่อกี้ที่ดูไป
ทีมโอบค่ะ
อืม
จะทำเบื้องหน้าต้องเรียนเบื้องหลังก่อนเปล่า
ทีมโอบเดี๋ยวก่อน
ตั้งใจทำให้ดีที่สุดก็พอแล้ว
อืม
อันนี้ชุดชุดเหมือนบา เหมือนบาริสต้าน่าจะเหมือน cast งานปะ feeling cast งาน
แคสงานเปล่า
เออเออ feeling เหมือน cast งานอะ
มาแคสด้วยกัน
cast ด้วยกันเป็นบาริสต้าอะไรอย่างนี้
อืม
ไม่ใช่
สังเกต มันตามไปหล่อๆนะครับสีแดงสีน้ำเงิน
แดงกับน้ำเงิน เรื่องนี้เขาค่อนข้างคุมโทนพี่จะเป็นแบบแดงน้ำเงิน
ใช่ เราค่อนข้างจะแบบ
เหลืองเขียว
ประทับใจเรื่องเรื่องคุมโทนเขามากใช่
อารมณ์ประมาณแม่สีอ่ะ อืม
เพราะว่าเพราะว่าแดงมันแดงมันจะคือตัวแทนโอเอ๋วถูกไหมสีแดง
ดี ค่ะ
อืม
เต๋สีน้ำเงิน เนี่ยตามไปหลอยๆแล้ว
น้ำเงินเขียวประมาณนี้
ยัง ยังไม่เลิกเล่นมุกนี้ใช่ไหม
ผมหลอนมาก
<laughs> ลองหลอนเราอีกแล้ว อ๋อนี่เขาเขา อ๋อเดี๋ยวก่อน
เข้ากันแทน เนคไทเหรอเนคไท
สีเนื้อไทยด้วยนะสีเนื้อไทย
เนคไทสีเนคไท
เนคไทสีแดง
คือโอเอ๋วอ่ะเป็นเป็นมหาลัยที่ใส่ไทยไทยน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
ส่วนเต๋เป็นมหาลัยที่ไทยแดง ผมใส่ผมใส่สลับกันอยู่ตอนเนี้ย
เนคไทแดง
ฉากที่ภาพสวย
วิฉากนี้ดีอ่ะ
โอ้โหแสงทำยังไงเนี่ย
แสงสวยมาก
แสงแล้วแบบ
แสงแบบโอ้โห
แสงดีอะ
จัดแสงยังไงเนี่ยสวยมาก
โอ้โห โอ้โห สุดมากอ่ะ
แสงดีมาก
เดี๋ยวสักวันหนึ่งนะกูจะไปอยู่บนป้ายโฆษณาแบบนี้มึงก็ต้องมาอยู่กับกู
เออ
นี่ไง
ด้วย เราสองคน
เนี่ย
เราสองคนนะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ยังเห็น
กูกับมึงก็ต้องไปถึงจุดนั้นด้วยกันดิวะ
โอเอ๋วใช้เป่าพัดไอแท็กอยู่เลย เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยช่วงนี้คือผมดำเหมือนช่วงเรียงผมดำ
เริ่มเริ่มเปลี่ยนละเริ่มจุดเปลี่ยนละ
ใช่ไหม
หรือว่าไอ้ผมแดงที่เขานอนกอดกันคือตอนจบที่ดีกันแล้วเปล่าพี่น้องไปทำผมแดงตอนจบเปล่า
ใส่ใส่ตรงสายตา ไอ้ตอนบอกว่าอยากย้ายผ้านี่คือฉากเดียวกันกับที่สระผมนะ แล้วตอนสมัยตอนแรกเมื่อกี้เห็นแบบดู
อืม
ใช่มันคือแสงในห้องน้ำใช่ไหม
happy ดีดา
อันเนี้ยแสงในห้องน้ำ
ใช่แสงห้องน้ำเมื่อกี้เลย
มันคือแสงเดียวกับที่สระผมในห้องน้ำเมื่อกี้
ใช่
อืม
น่าจะ happy ช่วงต้น scene อะแล้วก็แบบปึ้งใหญ่ย้ายภาค
อืม
เออ ไม่แต่หนูกำลังคิดว่าหรือตอนที่เขาตัดมาตอนแรกที่นอนที่ริมริมหาดอ่ะ
อืม
มันคือตอนแรกแล้วก็ไล่ระดับมามาก็คือหัวดำมาโดยตลอดแหละแต่เขาตัดเอาเอาตอนจบอ่ะ
หรือเปล่าใช่ไหม
ที่แบบว่าน้องอ่ะดีกันแล้วแบบเคลียร์กันแล้วอ่ะแล้วมาแปะแบบว่าถึงจะไม่มีคนอื่นหรือว่าแบบจะมีใครเข้ามาเราก็ยังมีกันหรือเปล่านี่คือแบบว่า
เออ อ่าอ่า
คาดหวังความจบที่
อ่าอ่า
happy ending อยู่ เออเอออาจจะเป็นตอนจบก็เป็นได้นะ
เราเราไม่เราไม่ชื่นชอบดราม่าขนาดนั้น ไม่ชอบไม่ชอบความ
เราก็คาดหวังว่ามันจะ
ด้วยกัน
เศร้า
happy เพราะว่าถ้าเกิดถ้าเกิดไม่ happy เดี๋ยวดาดาวอาจจะโดนเผาได้อีก
อ่า อ่า ไม่เมนละกัน
แบบเป็นเรื่องกันนะคะ
นี่น่าจะแบบ
เออ
เหมือนกลับมากินข้าวครอบครัวป่ะ
เริ่มละเริ่มละ
กลับมาที่บ้านมันไม่รู้อะ
เริ่มกระอักกระอ่วนนะ
อืม
ดูเป็นโต๊ะอาหารจีนเนี่ย
ดูจริงๆเออดูจริง
เอออาจจะกลับมาอาจจะกลับมาภูเก็ตหรือเปล่า Happy First Anniversary ก็น่าจะใช่แหละว่าเนื้อเรื่องน่าจะเป็นช่วงแบบ ผ่านไปหนึ่งปีเลยอะเนื้อเรื่องเรียกว่าทำ
ๆกำลังขึ้นปี
ปีสอง
ทำลายไปยาวใช่
สองปะ แบบเรียนมาปีนึงแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่
ใช่คิดว่าอาจจะเป็นอย่างนั้น
อืม
เดี๋ยวนะทำไมโอบอยู่ทั้งฝั่งของโอเอ๋วแล้วก็ฝั่งของเต้เลยอะ
เรา
สรุปมหาลัยไหนเนี่ย
ใช่ไหม ใช่ไหมเพราะ
มหาลัยไหนเนี่ย
มันเหมือนมันมันเหมือนละครเวทีอ่ะแล้วก็มีเวิร์กช็อปอ่ะ
เออ
คือกำลังคิดว่ากำลังคิดว่าตอน โอบมันเป็นรุ่นพี่ของมหาลัยเต๋แหละ อืมแต่ที่เจอโอเอ๋วน่าจะฉากเดี๋ยวมันจะมีฉากที่มาดูมามาดูละครเวทีเวทีใช่ไหม
โอเอ๋วมาหา
ไอฉากโรงละครน่ะมันคือใครมาดูก็ได้ไงใช่ไหม
อ๋อมันมีฉากที่แบบน้องน้องนั่งอยู่โต๊ะข้างหน้า
เออเออ
แล้วแล้วก็ โอบก็นั่งกำกับอยู่
ใช่
อีกแถวหนึ่งอ่ะ
โอบเป็นผู้กำกับแหละ แล้วทีเนี้ยที่นี่คือนี่คือจะจะจะมาจะมาให้ดูว่าเต๋ได้มาเข้าซีนกับผู้หญิงอีกแล้ว
ผู้กินกับ
ก็อาจจะ
อืม
อีกแล้วหรือเปล่าเริ่มมีแบบ
อีกแล้วเหรอ
เออ
เต๋แกอีกแล้วเหรอ
อีก อีกแล้ว
แก
หวั่นไหว หวั่นไหวอีกแล้วหรือเปล่า
มันไหวอีกแล้วเหรอ
คงไม่ถึงขั้นหวั่นไหวแต่แบบว่ามันก็แบบมันมีแผลอ่ะ
เออ ใช่ไหม
อืม
คือเต๋ก็เคยชอบผู้หญิงมาก่อน
เต๋เธอไม่แข็งแรงเลยอ่ะ
อืม
เออไม่เอาแล้วนะเต๋นะซีซั่น
เต๋สับสนเก่งอ่ะ
ซีซั่นที่
แล้วเขา
เต๋สับสนเก่งเกิน
แล้ว
แล้วเขา
ไป
แล้วเขาไม่ฟันธงไม่ชัดเจนในบาง
ใช่ไหม
ในในเกือบทุก ทุกอย่าง
เป็นคนไม่เป็นคนแบบเออไม่ค่อยชัดเจนเต๋อะ
อืม เป็นคนคิดเยอะมีทุกอย่างอยู่ในหัวแต่ว่าไม่สรุปในหัวออกมา
ไม่เอา ไม่เอานะเต๋ซีซั่นที่แล้วสงสารตาลมาก แบบโอ้
อ๋อ
จริง
สงสาร
โอ้ไม่ไหวเลยเต๋
สงสารตาลแล้วก็สงสารโอเอ๋วด้วยด้วยความไม่
สงสาร อืม
อืม
ชัดเจนของมันอ่ะเออ
ใช่ อันนี้ในโรงละคร
อืม
ในโรงละคร ก็คือคิดว่าโอเอ๋วแค่มาดู มาเป็นคนดูแหละแล้วก็บังเอิญมาเจอ เจอรุ่นพี่
แล้วทำไมต้องมองกันด้วยสายตางั้น
คือ เนี่ยแปลว่ามี something มาก่อน มี something มาก่อนตรงนี้ แต่ตอนที่บอกมันมันเริ่มห่างไปเรื่อยคือหัวแดง
เพราะเพราะเพราะผมแดง
แปลว่าหัวแดงมาช่วง
อืม
ใช่แล้วพอตอนนั้น
ท้าย อืม
ใช
ช่วงน่าจะช่วงท้ายของความดราม่า
่
อืม
ใช่แล้วพอเคลียร์กันผมก็ยังแดงอยู่
กำลังจะแตก กำลังจะแตกหักอะ
อืม
กูก็จะให้เขา
และจุดแบบ
หัวแดง
อืม
อืม
ตอนตอนจบ
อืม มันจะมีคู่ดองอีกคู่หนึ่ง หมายความว่าไง
อันนี้น่าจะเป็นแบบว่าน่าจะตีน่าจะทะเลาะกันแล้วน้องไม่มีสมาธิซ้อมเปล่า
อืมก็เหมือนตอนสอบที่ไม่มีสมาธิอะ
อื ม
อืม
แต่การที่ตัวละครโอบ
โฟโฟกัสไม่ได้
ตัวละครโอบมาพูดแบบนี้อ่ะมันก็ดูมีแบบมันดูคิดได้มากกว่ามากกว่าแค่เรื่องที่จะให้โฟกัสละครไงเพราะดูเหมือนตัวละครโอบกับโอเอ๋วจะมี
อืม
something ด้วยไง
น่าคิดไปทุกด้านเลยอะ
โอ้ย
แค่นี้ก็เครียดแล้วเนี่ย
เครียดแล้วเนี่ย <laughs> เครียดแล้วเออ แล้วก็มาว่ายน้ำอีกแล้ว
เปลี่ยนไปแค่ไหนมึงรู้ตัววะ
ไอฉากที่ลอยตัวแล้วปล่อยตัวเองลงไปอะ
แล้วถ้าจริงๆกูเป็นคนแบบเนี้ย
อืม
มึงจะไม่ชอบกูแล้วงี้ปะ
เราก็จริงจังอีกแล้ว
มึงรักกูปะ
เนี่ย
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 ทำไมเราต้องคิดล่ะ
อึกอักทำไม
อีกแล้วไอ้เต๋อะ
ทำไมไม่ตอบไปเลยอ่ะ
ไอ้เต๋เอาอีกแล้วทำไมไม่ทำไมต้องคิดทำไมต้องคิด
เนี่ยร้องไห้อีกแน่ร้องไห้อีกแน่
เครียด หนักหน่วง
ไอตอนตอนหนึ่งก็คือร้องตั้งแต่ อี พี หนึ่งยัน อี พี ห้าอีกแล้ว
<laughs> part หนึ่ง
ทั้งร้องไห้ทั้งเกรี้ยวกราดแบบทำแบบนี้ได้ยังไง
part หนึ่งคือเราฆ่าทุกตอนจริง คนดูจะตายเอานะ
จริง
part สองเอาอีกแล้วเหรอ
บีบหัวใจกันมากเลยอะ
อืม
ฉากใต้น้ำอีกแล้ว อันนี้แค่มันน่าจะดูอควาเรียมมะ ข้างขวาคือ
น่าจะเป็นอควาเรียม
คือผีเสื้อสมุทรเหรอหรือยังไง
ใช่
ใช่ไหมก็เป็นยักษ์ยักษ์ใต้น้ำยักษ์ผู้หญิง
ก็เหมือนอยู่ก็ถ้าพูดถึงยักษ์ผู้หญิงเราก็นึกถึงผีเสื้อสมุทร
อืมใช่ผีเสื้อ
ที่เกี่ยวกับทะเลอะไรก็ต้องเป็นเป็นเป็นผีเสื้อสมุทรซึ่ง
ผีเสื้อสมุทร
มีความหมายไหมไม่รู้นาดาวชอบแบบแฝงความหมายไว้กับทุกสิ่งอย่างอะ <laughs> ใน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 เรื่องอะเราก็ระแวงนะ
เราก็ระแวง
เราระแวงเขาแหละเอาจริงๆเราอะ
จริง
ไม่ใช่คนเดิม
มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะผีเสื้อสมุทรอะ
เนี่ย
วันแรกที่เรารักกันแล้วนะ
อืม
เราสองคนไม่ใช่คนเดิม
มันไม่ใช่มันไม่ใช่มันไม่ใช่สัญลักษณ์แห่งความสมหวัง
เออมันมันมันไม่ใช่สัญลักษณ์ของความสมหวังนะผีเสื้อสมุทรอะเราข้ามผีเสื้อสมุทรไปได้ไหมคิดซะว่ามันไม่ใช่
ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าสุดท้ายผีเสื้อสมุทรอะก็มาตาย
มันเออผีเสื้อสมุทร
ตาย
แต่พระอภัยก็ไปกับนางเงือก
ไม่นะ จะมีคนตายอย่างนั้นเหรอ
ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นแบบ มันมันแค่รู้สึกว่ามันจะไม่สมหวังอ่ะ
เออ
ไอเรื่องคนตายเนี่ย
อืม
ไม่แต่
เอาจริงๆเราต้องตั้งแต่ดู part part หนึ่งเลยนะเราโคตรระแวงว่ามีใครตายหรือเปล่าเพราะว่าเพราะเรื่องก่อนหน้าแล้วกันไอ ไอหมอเป้งอะ รักชุนใจอะ
อ่าอ่า
อันนั้นอันนั้นคือ
ฝังใจไปเลย
โอ้ยเต่าหมอ
ฝังใจไง
ฝังใจไปเลย
เต่าตาย
เออหมอหมอเต่าตายคือแบบ
ไม่ไหว
ฝังใจไปแล้วว่าเขาจะเขาจะแกล้งกูอีกไหมเนี่ย
ใช
โอ้
อะไรอย่างเงี้ย่
หมอเต่าตายนี่คือแบบคาดไม่ถึงจริง
จริง
จะแกล้งฉันอีกเหรอ
แล้วคือแบบร้องไห้แบบเบอร์ใหญ่มากฉากนั้นคือแบบไม่ไหวแล้ว
ๆอืม
แล้วตอนมาแปลรักหนึ่งก็แบบ โอ้เอ๋วไม่ตายเลยลูก
ร้องไห้
<laughs> โอเอ๋วโอเอ๋วไม่ตายเลยลูกไม่อย่าตายเลยลูก
<laughs> ถ้าตายจะทำ part ต่อไปยากเลย
แล้วแล้ว part part สองเนี่ยเอาอีกแล้ว ผีเสื้อสมุทรว่ะ
ไม่แต่พี่ก็พี่ต้องต้องเชื่อหนูนี่
อืม
หนูเชื่อมั่นว่าหนูมันจะ
ว่า
happy ending พี่โตต้องเชื่อหนูเห็นป่ะพอเริ่มมีปัญหากันแล้วพอน้องอะเริ่มบอกว่ามันทุกอย่างมันเปลี่ยนไปน้องหัวแดงพี่แล้วตอนจบพี่จูบหน้าผากก็แสดงว่าต้อง
เออ
ก็หัวแดง
ดีกันแล้วเพราะว่าหัวแดงพี่โตต้องเชื่อหนู
ใช่ไหม
ต้องเชื่อมั่น
มีความเป็นไปได้
ต้องเชื่อมั่นว่ามันจะจบ happy
ก็ต้องเชื่อ
มีความเป็นไปได้เพราะว่าด้วยด้วยไทม์ไลน์สีผมเหมือนหัวแดงมีทั้งช่วง
ต้องเชื่อมั่น
happy และช่วงทะเลาะ ใช่ไหม่
ใช
ใช่
น่าจะน่าจะเป็นช่วงที่กำลังแบบกำลังหักกำลังช่วงหักหักเหช่วงท้ายๆซีซั่น
ถูก ใช่ แล้วก็มีฉากหนึ่งที่ที่เหมือนกับว่าแม่บอกว่าเรากับโอเอะต้องดูแลกันดีๆอ่ะอาจจะแบบว่าผู้ใหญ่เข้ามาช่วยพูดด้วยหรือเปล่าเพราะว่าเตเตมันไม่ชัดเจนอะไรเลยแล้วมันกังวลไปหมดแล้วมันสับสน
อืม
อืม
เก่งมากอะไรอย่างเงี้ย
ถ้า
ใช่
มันต้องมีคนคอยดึง
part หนึ่งคือถ้าไม่มีพี่ชายมา
อ่า
อืมอันนี้ก็น่าจะพี่แม่มา
คือแบบ
ซึ่งก็เห็นก็เห็นมีพี่ชายมาอีกแล้วแล้วรอบนี้พี่ชายก็ยังอยู่โกหุ้น
น้องก็พังอยู่เด้อ
โกหุ้นก็ยังอยู่
อืมก็
แม่ก็ยังมีบทอยู่
ใช่
ก็น่าจะมีการกลับไป
ประเด็นก็คือ ต้องคอยมีคนดึงอ่ะคนแบบคนแบบไอเตอ่ะเพราะมันปรับไอเตมันคือแบบว่า
ใช่ไหม เต๋เต๋ เออ
เต๋
<laughs> ไอเตอะมันคือแบบมันอ่อนไหวมากเลยมันสับสนเก่งมาก
ใช่
<laughs> มันหวั่นไหวไปหมดเลยอ่ะ
มันเก็บทุกอย่างมาเครียดคนเดียวหมดนะ
เรื่องเรื่องนี้ทุกอย่างจะไม่เกิดเลยถ้าไอ้เต๋ไม่ใช่คนอย่างนี้
อืม ใช่
<laughs>
<laughs> เพราะมันคนเดียว
เอาพี่
เพราะมันคนเดียว
ตั้งแต่ตั้งแต่หนึ่งเลยอะตั้งแต่ part หนึ่ง อี พี หนึ่งเลยอะที่มันเป็นที่มันบอกว่ากูก็ไม่คิดว่ามึงจะเป็นคู่แข่งกูนี่หนูฝังใจมาก
ใช่ เออ
คือมึงเฮ้ยเพื่อนมาเรียนด้วยอะอะเราอยู่ต่างจังหวัดเราเข้ามาเรียนในกรุงเทพคนเดียวอะเพื่อนเพื่อนจะไปเรียนด้วยควรดีใจไหมจะมีเพื่อนที่เราสนิทและไว้
อืม
อืมมีคนไปด้วยอ่ะ
ใจมาด้วย มึงกลับมาว่าเพื่อนเราเป็นคู่แข่งเดี๋ยวกูจะทุบ
อืม อืม
ก็แบบอืม
เฮ้ย แต่แบบ ชื่อเรื่องเนี่ยอะเนี่ยพอดูที่ชื่อเรื่องแปลรักฉันด้วยใจเธอ part สองต้องบอกว่าชื่อเรื่องเรื่องเนี้ยมันจะมีตัวมันจะมีชื่อภาษาอังกฤษตั้งแต่ซีซั่นแรกแหละ และชื่อภาษาอังกฤษมันก็ไม่ได้แปลตรงตัวกับชื่อเรื่อง
อืม
จริงๆชื่อภาษาอังกฤษมันเหมือนเป็นออกแนวเป็นเป็นชื่อรองของของเรื่องทีนึงอ่ะเป็นชื่อแบบ
อืม อ่าอ่า
อย่าง part part หนึ่งมันคือ I told sunset about you I told sunset about you meaning มันคือ feeling แบบ ฉันฉันจะบอกพระอาทิตย์เกี่ยวกับเรื่องของเธอประมาณว่าไม่มีใครรับฟังไม่มีใครพร้อมจะรับฟังเรื่องของฉันกับเธอฉันเลยต้องไปพูดกับพระอาทิตย์คือพูดใครไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยก็เหมือนตัวแทน
อืม อืม
อืม
เต๋ที่แบบ ซีซั่นแรก
มันก็ดูเศร้าไปหมด
ตอน ตอนจบก็ไปพูดตรงพระอาทิตย์นั่นไง
เออ
ตรง
เออ
อืม
แหลมพรหมเทพอ่ะ
ก็เหมือนพลิกกลับมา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 จบดีได้แต่ซีซั่นนี้
ก็ทำให้เราอยากไปแหลมพรหมเทพ
I promise I promise you the moon
แต่
อืม
มันแปลว่า
อืมพระจันทร์
มันแปลว่าฉันสัญญาในสิ่งที่แบบเป็นไปไม่ได้อะ The moon อะ
พระจันทร์มันดูเศร้าอ่ะ
อืม
The moon อะคืออันนี้เป็นสำเป็นเป็นเป็นสำนวนภาษาอังกฤษคือแบบเหมือนแบบ สัญญาในในในฝันลมแรงอะที่มันเป็นไปไม่ได้อะ คือ The moon ไงเหมือนเหมือนสัญญาว่าฉันจะเอาเอาเอาพระจันทร์มาให้เธออะ
อืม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 
เป็นไปไม่ได้อะ <laughs> ถูกไหม
อืม
ใช่ไหม
อืม
เนี่ยอีกแล้วนะ
ไพ่เดอะมูนก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไปแล้วไพ่ยิปซีแล้วกูหาไพ่เปิด
เอาละไปละ
เริ่มเริ่มแกะแผกเชื่อมโยงอีกแล้ว
แกงเชื่อมโยง
จะนิดนึงนิดนึงคิดว่าถ้าเกิดมันจะพลิกกลับมาดีได้เนี่ย
ไพ่เดอะมูนก็
The Moon น่ะพระอาจารย์พระอาจารย์มันคือตัวแทนเต๋ เต๋คือพระจันทร์แล้วโอเอกพระอาทิตย์ มันก็อาจจะแบบ I promise you the moon ไงคือแบบ The Moon ถ้ามัน The Moon ถ้าตีความ The Moon เป็นตัวแทนของเต๋อย่างเงี้ยเออมันก็เป็นไปได้
อืม
ถูกไหม
อืม
คือถ้าไม่ได้ตีความว่า The Moon คือพระจันทร์จริงๆอ่ะ
เฮ้ย
เครียด
ทำไมเศร้าจังเลยอะเครียดอะ
ทำไมเครียดอ่ะทำไมเครียด
ทำไม
แต่
อ่ะ
ต้องให้หนูมาดูอะไรเครียดๆด้วยเนี่ย
บอกว่าตอนแรกอ่ะเขาปล่อย เขาปล่อย เอ็ม วี มาก่อน เอ็ม วี เพลงของของบิวกิ้นกับพีพีอ่ะ
อ่า
อ่า
เพลงแบ๊วเชีย
อ่าอ่าใช่ใช่
เราก็แบบเอาแล้วแหมเปิดเปิด
คนละอารมณ์
เปิดตัวแบ๊วขนาดเนี้ย
มันคือเพลงต้นเรื่องเหรอพี่
ใช่
คือเพลงของตอนต้นเรื่องตอนรักกัน
ไม่ มันคือการหลอกล่อ
หลอกมาก เปิดตัวแบ๊
เพราะตอน
หลอก
ว
จบมันจบสมหวังนี่ part หนึ่ง
ดาว อืม
ใช่คือแบบเปิดตัวแบ๊วมากจนแบบ
อืมฉันก็มั่นใจว่ามันต้องสมหวัง
มันมันแบ๊วเกินไปจนเรารู้สึกว่าโอเคเรื่องเนี้ยจะตีดราม่าแบบหนักหน่วงอีกแล้วแน่ๆเพราะจริงๆตอนตอน part
ไม่เขาต้องสมหวัง
part หนึ่งเนี่ยเพลงเพลงเปิดก็ไม่ก็ไม่ไม่แบ๊วนะเพลงเปิดก็คือแบบก็เป็นไอเต๋ใช่ไหมไอกีดกันอะ
อ่าอ่าอ่า
ก็ดราม่ามาตั้งแต่ต้น
เออ มันก็ดราม่าแต่เริ่มเลยไง อันนี้เดาว่าอี
อืม
พี แรกอาจจะแบบ happy happy ก่อนให้แบบตายใจก่อน
หายไปดี
แล้วก็ค่อย
หนูว่าให้ตายใจมากๆเลยแหละ
ค่อยตบค่อยตบให้ตายตอน <laughs> อี พี สอง สาม สี่ ห้า
ตบให้ตาย
โอ้ โอ้
โอ้ไปซื้อทิชชู่ตุนกันเถอะเรา
เตรียมเลย
เดี๋ยวหนูจะไปซื้อทิชชู่มาเตรียม
เตรียมเลยอ่ะ
สักสองลัง
เตรียมเลยอ่ะ เออเออยี่สิบเจ็ดพฤษภาใกล้แล้ววันพฤหัส สองทุ่ม
เรามารอลุ้นความรักนี้ไปด้วยกันนะคะ
เรามารอลุ้นไปด้วยกันนะเราทำแน่ๆเรื่องนี้ไม่ต้องห่วงนะฮะ แต่ก็ทำด้วยด้วยน่าจะเงื่อนไขเดิมของนาดาวเนาะคือน่าจะมีเนื้อหาซีรีส์ได้ไม่เกินยี่สิบนาทีต่อตอน
ยี่สิบนาที
เออน่าจะได้แค่นั้นนะก็เดี๋ยวจะพยายามตัดต่อให้รู้เรื่องแล้วกัน <laughs> ให้มากที่สุด แล้วก็คาดหวังมาก
สู้ๆค่ะคนตัดต่อ
มันยากมากมันยาก
เราคาดหวังมากนะเพราะว่าต้อง อย่างเราเคยคุยกันว่าแบบ ซีรีส์ที่มีซีซั่นสองเนี่ยซีซั่นสองมันมักจะไม่ปังเท่าซีซั่นแรก
ใช
อ่าจ่ริง
เป็นเป็นแบบเป็นสิ่งที่พบพบเจอได้ทุกเรื่องจริงๆอ่ะที่ผ่านมาที่เคยเห็นอ่ะ
ซีซั่นสองมัน ใช่ เหมือนคนไทยมีอาถรรพ์น่ะทำซีรีส์ภาคสองแล้วแบบทุกเรื่องมันจะแบบ
ใช่เป็นอาถรรพ์
มันจะแบบแม้แต่เรื่องที่เรามองว่าเฮ้ย
มันควรจะดังมาก
กระแสดีมากนะแฟนคลับเยอะมากนะอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม
ก็ยัง
ยังแบบ
ก็ยัง drop อ่ะอืม
ก็ยัง drop ลงไปเยอะอะเออ
อืม
ด้วยความที่เขาทำซีซั่นแรกมาแล้วมันปังมากๆอ่ะ
ใช่แล้วคนก็เลยมันคาดหวัง
แล้วเขาเขาไม่ได้เขาไม่ได้คิดว่าเขาจะได้ทำซีซั่นสอง
เออเออ
อืม
ซึ่งอันนี้เรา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 
อิงคิดว่างั้นนะ แต่อันนี้เรารู้สึกว่าเขาเขาตั้งใจจะทำสองอยู่แล้ว
เขาเตรียมมาแล้ว ใช่เพราะว่าตอนจบหนึ่งก็คือแบบปูเลยว่าปีสองนะ
อืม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 
มีสองแน่นอนอะไรเงี้ย
ใช่ไม่ ทุกครั้งที่มันมันไม่มันไม่ปังเพราะว่าเขาเหมือนกับว่าเริ่มเขียนบทใหม่เพราะว่าตอนแรกอะทำให้สุดไปเลยแล้วพอมาดูกระแส
อืม สุดไปแล้ว
แล้วพอมาดูกระแสแล้วว่าทำใหม่ทุกอย่างมันกลายเป็นรีบทั้งบททั้งบทซีรีส์ทั้งบทนิยายนู่นนั่นนี่มันทุก
อืม อืม
อืม
อย่างมันดูรีบไปหมดมันก็เลยอาจจะทำให้มัน
อืมอืม
drop
มา drop ใช่เป็นไปได้
มัน drop ลงเออแต่อันเนี้ยถ้าเกิดเขาตั้งใจที่จะจะมีอยู่แล้ววางแผนไว้ว่าจะมีมันน่า
ความคาดหวังมันสูงด้วย
มันน่าจะมันน่าจะปังอยู่เด้อ
น่าจะปังน่าจะปังซึ่งเราก็เชื่อ
เพราะเขาตั้งใจไง
เออเราก็เชื่อมือยี่ห้อนาดาวแหละนาดาวทำอะไรก็ก็สมมากก็จะปังก็แหละนะ
อืม ใช่ใช่
นะเราก็คาดหวังนะฮะผู้กำกับ
ใช่
อืม
<laughs> โอเค ไป
กัดกดไม่ค่อยกดดันพ่วงกับกันเท่าไหร่
ไม่ค่อยคุยกันเท่าไหร่ไปเดี๋ยวเราไปรอดูรอเจอกันใน react ของซีรีส์ตัวเต็มนะฮะโอเควันนี้ก็ไปก่อนแล้วครับ
โอเคค่ะ
บ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ